เราสามารถใช้ผลิตภัณฑ์พวก Scargel หรือว่า Dermatix หรือว่ากลุ่มที่เป็นเรียกว่า Siliconegel ในการรักษาแผลเป็นเนี่ยนะคะ ทาในช่วงที่แผลคุณยังไม่สมานได้หรือไม่วันนี้จะมาให้คำตอบนะคะ หมอแตงโมนะคะ หลายคนจะสงสัยว่า เอ๊ะคุณหมอ ไอ้กลุ่มพวก Scargel Dermatix หรือที่เขียนว่าเจลลบรอยแผลเป็นนะคะ เจลป้องกันการเกิดแผลเป็นสามารถทาในช่วงที่แบบเกิดแผลใหม่ๆได้ไหม อย่างเช่นคุณไปหกล้มถลอกนะคะ เป็นแผลเปิดหรือแผลฉีกขาดนะคะ หรือแม้แต่คุณไปจี้เลเซอร์ จี้ไฝ หรือเลเซอร์ใดๆก็ตามที่เกิดสะเก็ดนะคะ คุณจะเอามาทาเลยได้ไหมนะคะ พวกนี้ลองดูส่วนประกอบของยาดีๆ มันจะเขียนข้างหลังว่าประกอบไปด้วยเป็น Siliconegel นะคะ พวกนี้เราจะไม่เอามาทาตอนช่วงที่แผลยังไม่สมาน รู้ได้ไงว่าแผลยังไม่สมาน ก็คือคุณโดนน้ำผิวตรงนั้นจะแสบๆเนี่ยแหละแปลว่าแผลยังไม่สมาน แผลจะสมานเกิดการตกสะเก็ดแล้วผิว สะเก็ดหลุดออกไป แล้วคุณโดนน้ำแล้วไม่แสบแล้ว หรือแม้แต่เอาแอลกอฮอล์มาเช็ดแล้วไม่แสบแล้ว ก็แปลว่าแผลนั้นได้สมานเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นแหละถึงจะทาพวกนี้ได้ถ้าอยากจะทานะคะ แต่เราจะไม่ทาตอนช่วงที่แผลเปิดนะคะ ขอย้อนกลับไปที่กลไกการสมานแผลก่อน ไม่ว่าคุณจะหกล้ม ไม่ว่าคุณจะไปเกิดแผลฉีกขาดใดๆ ไปจี้ไฝ ไปยิงเลเซอร์ที่ก่อให้เกิดการตกสะเก็ดนะคะ ผิวมันจะหายไปอยู่ area หนึ่งขึ้นกับความลึกของแผลด้วยนะคะ ถ้าแผลลึกมากก็ลงไปชั้นหนังแท้ ถ้าแผลลึกไม่มากก็ถลอกก็แค่ชั้นผิวหนังกำพร้า ช่วงระหว่างนี้เซลล์มันจะหายไป ดังนั้นแล้วเซลล์มันก็จะต้องสร้างกระดึบกระดึบเพื่อให้มันกลับมาเชื่อมต่อกันเหมือนเดิม step แรกมันก็จะเกิดเลือดไปอยู่ตรงนี้เกิด blood clot ตรงนี้นะคะ มีเกล็ดเลือดมีอะไรต่างๆมารวมกันตรงนี้นะคะ step ที่สองเกิดการอักเสบ คือมีเซลล์อักเสบเข้ามารวมกลุ่มกัน แล้วก็จะมีการหลั่งสารต่างๆ เพื่อกระตุ้นให้เกิดกลไกถัดถัดไปนะ จะมีเซลล์อักเสบมากมายอยู่ใน area ตรงนี้นะคะ step สามก็จะมีเซลล์ไฟโบบลาสต์ เซลล์ไฟโบบลาสต์เนี่ยแหละเป็นเซลล์ที่อยู่ในชั้นหนังแท้ที่ใช้ในการสร้างคอลลาเจนใหม่นะคะนะเซลล์ไฟโบบลาสต์จะมารวมกลุ่มกัน ช่วงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเนื้อเยื่อแผลที่มันกำลังสมานเนี่ยมันจะเป็นสี เหลืองเหลือง เหลืองเหลืองขาวๆ ศัพท์ทางการแพทย์เราเรียกว่าเป็น granulation tissue นะคะ อันนี้ไม่ใช่การติดเชื้อแต่ว่ามันเป็นการที่เซลล์กำลังสร้างใหม่เพื่อมาสมานต่อกันนั่นเอง และ step สุดท้ายก็คือเกิดการสร้างคอลลาเจนใหม่ใต้ผิวเพื่อให้ผิวมันเต็มขึ้นมาเหมือนเป็นปกติ แล้วก็ตัวเซลล์ชั้นหนังกำพร้าก็กลับมาเชื่อมกันนะคะ อันนี้คือสี่ step อธิบายแบบง่ายๆในกลไกการสมานแผล ทีนี้ในช่วงระหว่างนี้ เราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องทายาในกลุ่มที่เป็น ขี้ผึ้ง สำหรับฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เพราะผิวมันเปิด เชื้อโรคมันเข้าได้ตลอดเวลา เราจะต้องใช้ขี้ผึ้งที่ฆ่าเชื้อแบคทีเรียในการทา ตัวขี้ผึ้งเองจะมีความเหนอะ พอมันมีความเหนอะมันจะกักความชุ่มชื้นได้ดี กลไกการสมานแผลก็จะเกิดขึ้นได้ดีในช่วงที่ผิวมันมีความชุ่มชื้นนะคะ โดยทั่วไปคุณหมอจะแนะนำถ้าช่วงที่แผลเปิด ยังไม่สมานนะ ให้คุณทาพวกกลุ่ม Fusidic Acid Ointment นะคะ Terramycin Ointment ก็ได้ที่ใช้ทาตาค่ะ สามารถนำมาทาแผลได้นะคะ ว่าถ้าเป็นแค่แผลถลอกไม่เยอะมาก สามารถใช้เป็นตัว Mupirocin Ointment หรือว่า Bactroban ได้ แต่ถ้าเกิดแผลมันลึกมากก็ไม่ได้แนะนำให้ใช้ Bactroban แนะนำว่า Fusidic Acid กับ Terramycin Ointment สามารถใช้ได้นะคะทีนี้กลับมาสู่เรื่องหัวข้อของเราก็คือพวก Siliconegel นะ Scargel Dermatix ต่างๆเนี่ยเป็น Siliconegel หมด เนื้อมันจะเป็นซิลิโคน พวกนี้มันจะไม่ได้มีฤทธิ์หรือว่ามีสารฆ่าเชื้อแบคทีเรียอยู่ในนั้น ดังนั้นแล้วเนี่ยเรานำมาทาตอนแผลมันเปิดเนี่ยโอกาสที่มันก็จะทำให้แบคทีเรียเนี่ยมันเจริญเติบโตได้ก็มีสูง อีกอย่างนึงเนี่ย กลไกของ Siliconegel นะคะมันเป็นกลไกที่ป้องกันไม่ให้คอลลาเจนเนี่ยสร้างมากเกินไป คือหยุดการสร้างคอลลาเจนนั่นเอง ดังนั้นเขาผลิตมาเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเป็นแผลเป็นนูนค่ะ แผลเป็นนูนก็คือพอคอลลาเจนเริ่มสร้างสมานแผลแล้วใช่ไหม มันกลับสร้างมากผิดปกติ หรือลักษณะของคอลลาเจนมันเส้นมันใหญ่มันหนาผิดปกติ อันนี้แหละเราต้องการที่จะแบบให้มันสร้างถึงระดับหนึ่งแล้วหยุด สำหรับคนที่มี แนวโน้มที่จะเป็นแผลเป็นนูนได้ง่ายเนี่ยค่ะ ก็คุณก็ควรที่จะทา Siliconegel เพราะกลไกของ Siliconegel เนี่ย มันจะหนึ่งคือพอมันไป cover อยู่บนผิวที่สมานแล้วนะคะ ย้ำที่สมานแล้วทาเมื่อผิวสมานแล้วเท่านั้น มันก็จะไปเพิ่มอุณหภูมิที่ผิวหนังตรงนั้น ทำให้เกิดการกระตุ้นเอนไซม์ที่เราเรียกว่า collagenase นะคะ เอนไซม์เนี้ยจะไปทำลายตัวคอลลาเจนไฟเบอร์นะคะ คอลลาเจนไฟเบอร์เนี่ย ก็จะไม่มีการสร้างที่มากเกินไป ก็จะหยุดกลไกที่การที่สร้างคอลลาเจนมากจนเกินไป หยุดกลไกการเกิดแผลเป็นนูนได้ นอกจากนี้เนี่ยตัว Siliconegel เนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่แบบเหมือนกับกักเก็บน้ำความชุ่มชื้นในตรงบริเวณแผลด้วยนะคะ อันนี้ก็ช่วยทำให้แผลเนี่ยดูดีขึ้น แล้วก็ยังมีเนื้อที่มันหนัก ดังนั้นแล้วมันก็จะมีความ pressure ของมันที่สามารถที่จะกดเพื่อไม่ให้เกิด แผลเป็นเนี่ยมันนูนขึ้นมาได้นะคะ ถ้ามันถูกกดเอาไว้แล้วก็ไม่เกิดการเสียดสีเนี่ยค่ะ โอกาสที่คอลลาเจนมันจะสร้างให้ใหญ่โตขึ้นเนี่ยมันก็จะลดลง ทำให้โอกาสการเกิดแผลเป็นนูนลดลง อันนี้นี่คือกลไกหลักๆของว่าทำไมเราถึงต้องทายาในกลุ่มของพวก Siliconegel ชื่อยี่ห้อก็ Scargel Dermatix อะไรก็ตามมีหลายยี่ห้อนะคะ หรือว่าบางคนก็ไปซื้อที่เป็น Siliconegel sheet ก็คือเป็นแผ่นแปะ เขาจะเขียนมาเลยว่า Siliconegel sheet เป็นแผ่นแปะไปเลยสำหรับคนที่เพิ่งผ่าตัดใหม่ๆ กลัวจะเป็นแผลเป็นนูนตามรอยเย็บนะคะ ก็สามารถที่จะทายา Siliconegel ก่อน แล้วตามด้วยการแปะ Siliconegel sheet ทับนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดแผลเป็นนูนเนี่ยก็จะได้ผลดีนะคะ มันก็จะมีแรง pressure ลงไป แผลเป็นมันก็จะไม่นูนขึ้นมานั่นเอง สรุปให้ฟังอีกทีนึงว่า ถ้าช่วงที่แผลคุณยังเปิดยังเป็นแบบเอ่อ แผลถลอกแผลแดงๆสดๆ ล้างน้ำหรือเช็ดแอลกอฮอล์ก็แสบ นี่คือยังไม่สมาน ต้องทายาในกลุ่มขี้ผึ้งฆ่าเชื้อแบคทีเรียเพื่อป้องกันการติดเชื้อแบคทีเรียซ้ำซ้อน และทาเป็นในกลุ่มของขี้ผึ้งนะคะ เพื่อให้มันเกิดความชุ่มชื้นและกระตุ้นให้เซลล์เนี่ยมันมีการสมานได้เร็วขึ้น อย่างเช่น Fusidic acid ointment นะคะ Terramycin ointment ก็ได้ หรือ Bactroban ointment ก็ได้ถ้าแผลไม่ลึกนะคะ ถ้าแผลสมานเรียบร้อย โดนน้ำไม่แสบ เช็ดแอลกอฮอล์ไม่แสบ แปลว่าสมานเรียบร้อยแล้ว คุณต้องการจะป้องกันไม่ให้เกิดแผลเป็นนูนในอนาคต คุณก็สามารถใช้ตัว Siliconegel นะคะ อย่างเช่นยี่ห้อ Scargel หรือ Dermatix นำมาทาได้นะคะอันนี้ก็จะป้องกันไม่ให้เกิดการสร้างคอลลาเจนที่มากเกินไป ป้องกันการเกิดแผลเป็นนูนนั่นเองค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะ clear cut จริงๆเคยพูดไปในคลิปว่าการดูแลแผลหลังยิงเลเซอร์ไปแล้ว เดี๋ยวจะแนบคลิปไปข้างล่างก็ไปฟัง วันนี้คุณหมอไปก่อนนะคะ ถ้าใครมีคำถามสงสัยอยากให้ทำคลิปอะไรก็ลองคอมเมนต์ลงมาด้านล่างนะคะ บ๊ายบาย